สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนภาษาไทยแบบง่ายๆ Welcome to my channel Learn Thai Easy ก่อนอื่นต้องขอบอกว่าไม่เก่งภาษาอังกฤษ แต่อยากจะแชร์ภาษาไทยให้ชาวต่างชาติได้รับรู้ ถ้ามีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะคะ First, I have to say that I'm not good English, but I would like to share Thai language for foreigner to know. If something wrong, I'm apologize. โอเค งั้นวันนี้เรามาเรียนเรื่องวันของสัปดาห์ The days of the week โอเค เริ่มกันเลยค่ะ
The days of the week วันของสัปดาห์ วันของสัปดาห์ Sunday Sunday วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ Monday Monday วันจันทร์ วันจันทร์ Tuesday Tuesday วันอังคาร วันอังคาร Wednesday Wednesday วันพุธ วันพุธ Thursday Thursday วันพฤหัสบดี วันพฤหัสบดี Friday Friday วันศุกร์ วันศุกร์ Saturday Saturday วันเสาร์ วันเสาร์
ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับวันของสัปดาห์ ขอบคุณสำหรับการติดตาม Thank you for watching. Bye.